สวัสดีครับ Kruboy Nadach นะครับผม วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการทำเศษส่วนนะครับ ให้เป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะครับผม วิธีการทำเศษส่วนให้เป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่าเรามาดูกันนะครับว่าทำยังไงบ้างครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมารู้ก่อนครับว่าการทำเศษส่วนให้เป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับ ตัวส่วนนะครับของเศษส่วนเนี่ยต้องมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยเท่านั้นนะครับ ถึงจะสามารถทำให้อยู่ในรูปของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ ดังนั้นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเทียบกับส่วนที่เป็นหนึ่งร้อยนะครับผม อ่าเรามาดูนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ เศษห้าส่วนหนึ่งร้อยนะครับผม เราจะเห็นว่าตัวส่วนเนี่ยเป็นหนึ่งร้อยแล้วนะครับ เราสามารถทำให้เป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะครับ อ่า ข้อนี้เราก็จะตอบเป็นร้อยละนะครับห้านะครับผม ร้อยละห้านะครับ ถ้าตอบเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ ก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม ข้อนี้ เป็นไงครับ ง่ายไหมครับผม อ่าถ้าง่ายนะครับ มาดูข้อต่อไปนะครับผม อ่าข้อสองนะครับ ข้อสองครับ เศษยี่สิบส่วนหนึ่งร้อยครับ ข้อนี้เราก็จะเห็นว่าตัวส่วนเนี่ยมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยนะครับ เราก็สามารถตอบเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะครับ คำตอบของข้อนี้ก็คือร้อยละยี่สิบนะครับ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยละยี่สิบนะครับ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใส่สัญลักษณ์แบบนี้นะครับผม เปอร์เซ็นต์ อ่ะ ต่อไปครับ มาดูข้อสามครับผม ข้อสามครับ เศษหนึ่งส่วนสองครับ อ่ะ ข้อนี้นะครับ เราจะเห็นว่าตัวส่วนเนี่ย ไม่ใช่ร้อยนะครับผม ดังนั้นนะครับ วิธีการนะครับ เราต้องทำส่วนให้เท่ากับร้อยนะครับ โดยหาตัวเลขมาคูณนะครับ ก็คือเอาสองคูณอะไรได้หนึ่งร้อยนั่นเองนะครับ ก็คือสองคูณห้าสิบนะครับ ดังนั้นพอเราคูณตัวส่วนแล้วเนี่ย เราต้องเอามาคูณตัวเศษด้วยนะครับ เราก็จะได้โจทย์ใหม่นะครับ เป็นเศษห้าสิบส่วนด้วยหนึ่งร้อยนะครับผม ดังนั้นตอบในรูปของร้อยละเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือร้อยละห้าสิบหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม ร้อยละห้าสิบนะครับ หรือมีค่าเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นไงครับ ข้อนี้ง่ายไหมครับ อ่า ถ้าง่ายนะครับ มาดูข้อต่อไปครับ ข้อสี่ครับ ข้อสี่ครับ เศษแปดส่วนสิบครับ ข้อนี้นะครับ ตัวส่วนก็ยังไม่เท่ากับหนึ่งร้อยนะครับ เราก็ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากับหนึ่งร้อยนะครับ โดยการเอาสิบมาคูณครับผม คูณด้วยสิบนะครับ ดังนั้นพอเราคูณตัวส่วนแล้วเนี่ย เราต้องมาคูณตัวเศษด้วยครับผม อ่า จะได้โจทย์ใหม่เป็น แปดสิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับผม ดังนั้นพอส่วนเป็นร้อยแล้วเนี่ย เราก็สามารถทำให้อยู่ในรูปของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ ข้อนี้ก็จะตอบเป็นร้อยละแปดสิบหรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ร้อย ละ แปดสิบ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่า เป็นไงครับ อ่า ต่อไปนะครับ มาดูข้อห้าครับผม ข้อห้านะครับ เศษห้าส่วนยี่สิบห้าครับ ข้อนี้ส่วนก็ยังไม่เท่ากับหนึ่งร้อยนะครับผม ตัวส่วนนะครับ อ่า วิธีการก็เหมือนเดิมครับ ทำส่วนให้เท่ากับหนึ่งร้อยนะครับ โดยการเอา สี่มาคูณครับ ยี่สิบห้าคูณสี่เท่ากับหนึ่งร้อยนะครับ ดังนั้นเอาสี่ไปคูณตัวเศษด้วยนะครับผม ห้าคูณสี่เท่ากับ ยี่สิบนะครับ ส่วนเป็นหนึ่งร้อยนะครับผม อ่า พอได้รูปแบบนี้นะครับ ส่วนเป็นร้อยแล้วเราก็สามารถทำให้เป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือร้อยละยี่สิบหรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ร้อยละ ยี่สิบนะครับ หรือ ยี่สิบ เปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่า เป็นไงบ้างครับ วิธีการทำนะครับ เศษส่วนให้เป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะครับผม ง่ายไหมครับผม ถ้าง่ายนะครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว ต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมและฝึกทำโจทย์เยอะๆนะครับผมกับ Kruboy Nadach นะครับผม สวัสดีครับ